ครับเกมจะจบจะกำลังกันร่วมคู่สุดท้าย แต่ไอ้นั่นบอกว่า อยากโดนเรียกชื่อแบบงานแข่งใหญ่ แล้ววันนี้ทุกคนเลยต้องไปเขียนชื่อนะครับ ทุกคนทุกคนเลยต้องไปเขียนชื่อ รอกัน โคตรจับแอนวันสไตล์ เฮ้ยเฮ้ยของแท้ เฮ้ย ของแท้ไม่ไม่อันนี้มันโลโก้แบรนด์ไงแต่นั้นมันชื่อไง เฮ้ยอย่าลืมไปดูไฮไลท์ในเอ่อ ไอ จี นะครับ พี่ถ่ายไปแล้ว เก่งไหนไม่รู้ มาในโมโมหน่อยฝากถึงอะไรอีกฝ่ายหน่อย
กลับบ้านก่อนนะน้อง
ฝากถึงอีกฝ่ายนะครับก่อนแข่ง
ระวังผมยิงนะครับ
ใหญ่
นายวิรัต นักกีฬาก่อนครับขออภัยครับ รายงานนักกีฬานะครับทีม เอ ที ซี นะครับนายวศินทร์คำสวัสดิ์หมายเลขยี่ นายนครสุขศรีหมายเลขหนึ่ง นายสุพัฒน์สลายจิตหมายเลขยี่สิบสี่ นายเกื้อหนุนอาแหวนหมายเลขเก้า รายนามนักกีฬาทีมเรือพลครับ นายสิริภพจันงามหมายเลขยี่สิบสอง นายศิรพัฒน์ภูมิสูตรหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด นายสุภวิทย์อนุจิตหมายเลขเก้าสิบสาม นายบุรพัฒน์พุ่มจิตหมายเลขหนึ่ง และอาจารย์ผู้ตัดสินที่หนึ่งครับอาจารย์พิวัฒน์ชูช่วย อาจารย์ผู้ตัดสินที่สองครับอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ใจคุ้มเก่าครับ ลงมาแล้วครับลูกนี้ ความบอลหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ รวมที่หมายเลขที่สองที่สองคะแนนลงไป
ระวังผมยิงนะครับ
จังหวะนี้ เจพีหมายเลขที่สี่ของบอลที่ได้สองคะแนนไหลผ่านตรงกลางแล้วเลยอัพ เก้าสิบสามเกียรติบอลขึ้นมาให้เบอร์ที่สองเบอร์ที่สองมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนให้เพื่อนสกินให้เสร็จแล้วไว้เข้าไปที่ร้อยแปดสิบแล้วโฟเตอร์ครับ มีบาอยู่ด้านใน เป็นทางเดซีได้บอลนะหมายเลขที่สี่คองบอลไว้เข้าไปที่ร้อยแปดสิบแล้วคุยกันให้ เช็คบอลนะครับ หมายเลขที่สองคองบอลอยู่ส่งให้เพื่อนด้านในหมายเลขเก้าสาม หันไปแล้วยิง นับคะแนนแล้วนับคะแนนนะครับ หนึ่งคะแนนครับโดยหมายเลขเก้า หมายเลขยี่สิบสามร้อยไปแล้วแล้ว หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับร้อยเข้าไปตรงกลางแล้วยูโรครับไม่ลงครับ หมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขยี่สิบสามออกมาเซตครับ มองให้เพื่อนร้อยเข้าตรงกลางแล้วเลขาหน้าห่วงโอ้บอลออกมาหมายเลขเก้าสามลงหนึ่งต่อได้ต่อได้ เยี่ยม กองเชียร์นะครับข้างสนามบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกหน้ายังมีครับ เก็บบอลหมายเลขหนึ่งครับส่งบอลหมายเลขยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่เล่นด้านในแล้วยิง หนึ่งคะแนนครับหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสองครับ นายสิริพจน์ครับถือบอล หมายเลขยี่สิบสี่สองหมายเลขยี่สิบสามหมายเลขยี่สิบสามมาไปสองหมายเลขยี่สิบสี่แล้ว มีดาวโดยหมายเลขเก้าสิบสามรวม รวมครับหมายเลขยี่สิบสองร้อยไป สองหมายเลขเก้าสามโอ้แล้วยิงเข้าไปแล้วลงหนึ่งคะแนนครับ หมายเลขยี่สิบสามถึงบอลหมายเลขสองคะแนนไว้เข้าหน้าหัวแน่นอนว่า หมายเลขเก้าสามเก็บให้หมายเลขยี่สิบสองรวมทีมครับในยี่สิบสองคะแนนยังไปเข้าครับไปเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วโคเตอร์จังหวะนี้ไม่ลงได้มาเดียวนะหมายเลขยี่สิบสองตามไปอีกลูกลูกนี้เป็นยังไงยังไม่ลงครับหมายเลขเก้ามีบาได้ส่งให้หมายเลขยี่สิบสามเล่นสองคะแนน แล้วหลอกหลอกตามเข้าไปตามไป หลุดแล้วครับผมจังหวะนี้รวมพลหมายเลขหนึ่งครองบอลอยู่ส่งให้หมายเลขยี่สิบสองครับ ส่งมาที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดด้านในพลิกมาแล้วยิงโอ้โหโดนไปออกมาหมายเลขหนึ่งยังมีบอลได้ครับส่งให้สามอีกทีหนึ่งลง ทีมนะครับ รีบาวได้หมายเลขยี่สิบสองครับแล้วยิงลง ส่งให้หมายเลขยี่สิบสามครับเจมส์สี่ เจมส์สี่ส่งให้หมายเลขเก้า ไหลเข้าไปครับแล้วเก้าแบบนี้ยังไงโอ้ไม่ลงหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดรีบาวได้ บอลไปตกที่หมายเลขยี่สิบสามเลอัพลงไปหมายเลขเจ็ดเจ็ดไหลเข้าไปลองหนึ่งทีแล้วบอลกลางอากาศอีกหนึ่งแต้มครับรวมที หมายเลขยี่สิบสามรอที่ร้อยแปดสิบไหลเข้าไปเส้นร้อยแปดสิบส่งให้ ยี่สิบสี่แล้วมาครับผม โทษโดยนาย สุทัศน์สลาจิตนะครับหมายเลขยี่สิบครั้งหนึ่งหมายเลขหนึ่งรีบาวโค้ชอะไรไม่ลงครับ หมายเลขยี่สิบสองสองหมายเลขเจ็ดเจ็ด ไปแล้ววางด้วยมือขวาหนึ่งคะแนนครับ รวมทีมนะครับของลานอกนะครับ
มันเราฟาวเยอะโทษว่ะ ช่วยเดียวช่วยเดียวช่วยเดียวพยายามข้างในเดียว ไปไปไป
หมายเลขที่สอง แบ็คเตะเข้าไปอีกสองคะแนนยังไงต่อหมายเลขที่สองไว้เข้าไปแล้วก็เลอัพหนึ่งคะแนนสวยครับผม
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆบุกเข้ามาช่วยกันดิ
เก้าบอลมาครับเอ็มซี เลอัพมือขวา หนึ่งคะแนนของเจมซีครับ หมายเลขสองอยู่บอลไว้ ตามพิมพ์เล่นครับ ส่งบอล
เดียวมีเดียวมีเดียว
หนึ่งครับหมายเลขเก้าเหวี่ยงให้หมายเลขหนึ่งแล้วสองคะแนนลงหรือเปล่าไม่ลงครับ
เพื่อน
หมายเลขสี่โอ้โหเลยครับ
ให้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 
ยังอยู่ที่ทางทีมครับ เลอัพหน้าแบบยังไม่ลงหมายเลข
ให้ก่อนให้ก่อนป่ะคิวข้าม
หมายเลขหนึ่งแล้วหมายเลขหนึ่งสองคะแนน หมายเลขยี่สิบสองครับว่าครับหมายเลขหนึ่งแล้วเลยครับเลยครับหมายเลขครับ หมายเลขสี่สองคะแนนอีก หมายเลขสี่ครับ
เฮ้ยตั้งใจกันหน่อยตั้งใจกันกันหน่อย
ของ บอลสี หนึ่งสองครับบอล
ไอทิวไม่เอาทิวไม่เอาตั้งใจกันทิว
ดีเลยสีแล้วซ้ายครับ หมดเวลาทำเอานะครับ หมายเลขสองหมายเลขเก้า เก้าพยายามไหลเข้าทางขวาครับ เอาหลุดเฉยเลยโอ้ย
ห้า
หมายเลขที่สาม
คุยกันหน่อย
หมายเลขที่สองเดี๋ยวเราเกม ส่งให้หมาย หมายเลขหนึ่งเจมส์เปิดบอลครับไว้มือขวาแล้วส่งให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าไว้เข้าไปที่สี่เก้าโอกาสแล้วส่งให้หมายเลขเก้าโอ้โหไป หมายเลขเจ็ดเจ็ดอาบอลหมายเลขเจ็ดของนะครับ ไว้ไปสี่เข้ากลางฝั่งซ้าย สองคะแนนแล้วแต่จุดที่โอยังไม่ลงครับ เจมส์หมายเลขหนึ่ง rebound ได้แล้วสองคะแนนคืนไปครับตัวหน้าอกหมายเลขยี่สิบสองรวมทีม rebound ได้แล้วส่งกลับคืนมา หมายเลขยี่สิบสองไว้เข้าไปทางขวาซอยเพื่อหมายเลขหนึ่งโอ้
ห้าสี่สาม
เจมส์นำอยู่นะครับสิบสี่ต่อสิบครับ
สองหนึ่ง
ต่อไปครับเจมส์หมายเลขเก้าหยุดหลบแล้วหนึ่งคะแนน floater ครับสวยๆเลยลูกนี้รวมทีมพาบอลออกมาเก้าสิบสามครับ ส่งหมายเลขสองหมายเลขสองเลขอยู่ร้อยแปดสิบแล้วสองคะแนนสิ่งที่ถนัดของเขาโอ้ rebound ครับได้หมายเลขยี่สิบสาม rebound ได้ครับของทางเจมส์เจมส์ไว้เข้าตรงกลางโอ้บอลหลุดไป เป็นทาง
มาฟ้าหกแล้ว
ช่วยกันเล่นเนี่ยไหมล่ะกู สบายดีอยู่
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออ
ก็ไปเก็บไฟสักลูกก็ได้
มันพยายามเล่นกัน
เก็บเลยเนี่ย
เฮ้ย เอามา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  สู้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  สู้สู้นี่
หมายเลขสองบอลครับ ด้านทางสิงห์ทางสาด้านขวาไหลเข้าไปครับหมุนโอ้ยไปแล้วเนี่ยไม่ลง แล้วยิงไปยังไม่ลง หมายเลขเก้าดีเบามาได้ครับหมายเลขสองแนน ส่งให้หมายเลขสามหน้าห่วงหมายเลขสามทำยังไงดีครับ ไหลเข้าไปตีมาแล้วยิงไม่ลงครับลงยิงเราได้หมายเลข หมายเลขโอ้โห ส่งบอลให้ข้างในหมายเลขโอ้หมายเลขสามคือบอลได้ครับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ร้อยแปดสิบส่งให้หมายเลขยี่สิบสามแล้วมือขวาของเขาหนึ่ง หมายเลขยี่สิบสองยิงสองคะแนนสิ่งที่เขาถนัดลงไหมลงไหมโอ้ยสองคะแนนครับลูกนี้ หมายเลขยี่สิบสี่เจซีครับ ไว้เข้าตรงกลางคล้องยาวหักแล้วยิงโอ้โหไม่ลง หมายเลขยี่สิบสองครับบอลออกมาครับ ตอนนี้เวลากระชั้นชิดนะเหลือสองนาทีหมายเลขเก้าสิบสามหลอกแล้ว ไว้เข้าไปใช้ครับยิงโอ้โห ไปครับต่อไปนะครับ หมายเลขสามสิบครับหมายเลขเก้าย้ายเข้าไปแล้วมือขวาของเขาเช่นกัน ยิงสองคะแนนลงไหมลงไหมโอ้โห เก็บได้ครับ บอลตกอยู่ที่หมายเลขเก้าสามบอลไป ยิงหนึ่งคะแนนลงไปแล้วครับ สกอร์ตอนนี้สิบสามต่อสิบหกนะครับเจซีนำอยู่นะครับ เวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับในขณะที่ ผมพูดอยู่แล้ว หนึ่งคะแนนนับครับ ลงนะครับ คะแนนนี้เล่นเยอะเลยนะครับ อีกหนึ่งลูกครับอีกหนึ่งลูก หมายเลขที่สามมีหมายเลขหนึ่งของบอลครับของเรา หาช่องใหญ่เพื่อจ่ายหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหาเลขด้านใน จ่ายไปหมายเลขสามตีบอลได้ เลขสามลองที่เป็นสองแนนสองหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งลองยิงของหมายเลขสามยี่สิบสามยี่สิบสามหมายเลขเก้าสามมาบอลครับ ของหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดไหลเข้าไปของหมายเลขเก้าสามแล้วยิงหนึ่งคะแนนครับ มีบาวได้โดยหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบน้อยหมายเลขหนึ่งห่างเขายิงครับโอ้โหมาถามว่าใครยิงหมายเลขสามมีบาวบอลได้ของหมายเลขสี่แล้วสองคะแนน โอ้ย หมายเลขยี่สิบถือบอลของหมายเลขหนึ่งสองคะแนนครับลูกนี้ และจบเกมด้วยสกอร์สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดคร และแชมป์ของเราเกม ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไอเดียไอเดียมามาตาโอ้แรงมา ไม่แกล้งนะ เราแกล้งอะไรเอาแล้วแต่เลยหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยแรงนะหนึ่งสองสาม โอเค
จะก่อบ้านไปแล้ว
ขอบคุณครับ